สวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับเซลล์สุรชัยชมโชติครับเซลล์ที่อีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง 10ที่นี่นะครับเดี๋ยววันนี้ทางพี่ตุ๊กเองนะครับจะพามาแนะนำตัว CAB4 ตัว 1.9 LDA กันนะครับตอนนี้จะมีโปรโมชั่นนะครับจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ 9,000 บาทครับแล้วก็จะผ่อนอยู่งวดละ 12,000 บาทกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเอ้ยตัว 4 ประตูตัวเตี้ยเนี่ยครับลูกค้าบางท่านไม่ได้อยากได้เป็นตัวยกสูงนะครับมองไปแค่รถตัวเตี้ยก็พอมันมีจุดเด่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับ มาครับผมแล้วลองไปดูภายนอกกันก่อนเลยนะครับว่ามันมีจุดเด่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวตุ๊กจะเริ่มจากทางด้านหน้ารถไปก่อนเลยนะครับ ในเกรด LDA อย่างคันนี้ครับอย่างที่เราพอทราบกันก็คือมันจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เข้ามานะครับแล้วก็เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมถัดกับข้างบนที่เป็นสีเทานะครับแล้วก็เกรด LDA มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตัว LDA เนี่ยจะให้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วครับเป็นสี บรอนซ์เงินครับล้วนๆเข้ามาแล้วก็เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถแล้วครับ ส่วนสำหรับด้านหลังครับเกรด LDA เป็นไฟท้าย LED ด้วยครับและมีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนิดนึงอย่างที่บอกไปครับถ้าใครไม่ชอบตัวที่เป็นตัวยกสูงเนี่ยก็จะแนะนำเป็นรถตัว CAB4 นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว SDA เอง LDA หรือว่าจะถัดข้ามไปจากรุ่นนี้ครับที่เป็นตัว Z นะครับ ก็สามารถเลือกจะเป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนี้ได้เหมือนกันครับจุดเด่นของตัว 4 ประตูตัวเตี้ยครับก็คือเขาจะให้ในลักษณะที่เป็นช่วงล่างครับเป็นทางแหนบเนี่ยอยู่ทางด้านล่างเพลาครับก็คือมันจะได้ความนิ่มนวลเข้ามา แล้วก็ได้การยึดเกาะถนนเนี่ยครับที่มันอาจจะดีกว่าตัวยกสูงเข้ามานิดหน่อยครับมันก็จะไม่ได้มีอาการโคลงเคงรวมถึงนะครับมันสามารถบรรทุกรับน้ำหนักอะไรต่างๆได้ดีกว่าตัวที่เป็นยกสูงครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันครับในการเลือก สี่ประตูตัวเตี้ยแทนยกสูงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในกันบ้างนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง เกรด LDA ครับ อย่างที่เราทราบกันเลยรถอีซูซุทุกรุ่นตอนนี้ครับมีหน้าจอแล้วก็มีกล้องมองถอยมาแล้วแล้วก็มี พวงมาลัย multifunction ด้วย ส่วนอันนี้นี่ครับคันนี้คันที่พี่ตุ๊กมาทำมาดูครับจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับแต่จริงๆเนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะมีให้เลือกด้วยเกียร์ออโต้เนี่ยจะแพงขึ้นจากตัวคันนี้ครับ 40,000 บาทถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 789,000 บาทใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ปุ๊บราคาก็จะเป็น 829,000 ครับเพิ่มขึ้นมา 40,000 บาทครับสำหรับคนที่ชอบเกียร์ออโต้ครับ มาดูด้านนี้บ้างครับมีตัวปรับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับเผื่อบางทีมันสูงไปแยงตาเขาก็สามารถปรับลงเป็น 1 2 3 ลงมาต่ำได้ครับแต่คันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าครับ ตัว LDA จะยังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับ แต่เป็นกระจกไฟฟ้าครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ Z เนี่ยจะเป็นปรับ พับไฟฟ้าเข้ามาแล้ว ส่วนเบาะผ้าจะแตกต่างจากตัวรุ่น SDA นะครับจะเป็นเบาะผ้าลายพรีเมียมครับมีลวดลายเข้ามาเพิ่มความสวยงามเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของรถ4ประตูของ ISUZU อีกนิดนึงนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบก็คือรถของ ISUZU เราครับ เป็น4ประตูแต่สามารถ พับตัวเบาะตัวที่เป็นที่นั่งตัวนี้นะครับสามารถแยกเป็น 40-60 ได้นะครับก็คืออย่างเช่นเราต้องการใส่ของสูงๆเนี้ยครับเราก็พับขึ้นมานี้ครับก็จะมีพื้นที่เหลือให้วางของสูงๆได้หรือว่าเราจะพับฝั่งตรงนู้นนะครับขึ้นมาได้เหมือนกันหรือว่าเราจะพับตรงหลังเบาะตรงนี้ครับพับให้เรียบลงไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับโดยการดึงเชือกจากตรงนี้ครับเข้ามา แล้วก็สามารถพับลงไปได้ครับ วางเป็นของไว้หลังเบาะตรงนี้ได้เหมือนกันอย่างเช่นใส่ของด้านหลังไว้ท้ายกระบะครับฝนตกลงมาเราเอาของเข้ามาในรถก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ครับแล้วก็ด้านนู้นนะครับจะเป็นพวกแม่แรงข้อต่อยางอะไหล่ครับจะมีอยู่ตรงนู้นให้ด้วย ส่วนตัว LDA คันที่พี่ตุ๊กพามาดูนะครับคันนี้จะยังไม่ได้มีแอร์หลังนะครับแต่มีจุด ชาร์จไฟที่เป็น USB ให้1ตำแหน่งครับแต่ถ้าเราอยากได้ตัวที่เป็นแอร์หลังด้วยเนี่ยอันนี้ก็คือต้องข้ามไปเกรด Z กันนะครับเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะพามาดูตัวเกรด Z กันว่าในรถ4ประตูตัวที่เป็นตัว CAB4 1.9 Z นะครับที่เป็นรุ่นท็อปกว่ารุ่นนี้ครับที่ลูกค้าอยากได้ออปชั่นมากกว่าคันนี้แล้วกันเดี๋ยววันหลังจะพามาดูกันอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับของรถตัว4ประตู CAB4 1.9 LDA นะครับว่าภายนอกภายในมันมีอะไรต่างๆบ้างอันนี้ก็คือพามาดูคร่าวๆครับ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ